แนวคิดหลักการการบริหารงานบุคคลในโรงเรียนบ้านหัวฝาย เป็นภารกิจที่มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา สามารถดำเนินการด้านการบริหารงานบุคคลให้เกิดความคล่องตัว เป็นอิสระ ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ โดยเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ซึ่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ย่อมต้องได้รับการพัฒนา เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ ความสามารถ เกิดขวัญกำลังใจ และการได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้มีความมั่นคง ก้าวหน้าในวิชาชีพ อันจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แก่ผู้เรียนเป็นสำคัญ ขอบข่ายของการบริหารงานบุคคลของโรงเรียนบ้านหัวฝาย มีดังนี้ 1. การวางแผนอัตรากำลัง 2. การสรรหาและแต่งตั้ง 3. วินัยและการรักษาวินัย 4. การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. การเสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และ 6. การประเมินผลปฏิบัติงาน เลื่อนขั้นเงินเดือน และวิทยาฐานะ ด้านการวางแผนอัตรากำลัง โรงเรียนมีการวิเคราะห์และประเมินสภาพความต้องการกำลังคนกับภารกิจของโรงเรียน มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา และนำเสนอแผนอัตรากำลัง โดยนำแผนอัตรากำลังสู่การปฏิบัติเพื่อคุณภาพ มีการดำเนินการกำหนดตำแหน่ง และดำเนินการจ้างลูกจ้างชั่วคราว ด้วยเงินรายได้สถานศึกษาตามที่โรงเรียนกำหนด ด้านการสรรหาและแต่งตั้ง ได้รวบรวมระเบียบคำสั่งและแนวปฏิบัติต่างๆ ได้จัดทำแบบฟอร์มเกี่ยวกับการสรรหาตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา และจัดเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับการสรรหาตามที่ได้รับมอบหมาย มีการดำเนินการคัดเลือกบุคคลเพื่อเข้ามาปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้บังคับบัญชา อีกทั้งเสนอแนะความเห็นเกี่ยวกับการสรรหาต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านวินัยและการรักษาวินัย ได้รวบรวมกฎหมาย ระเบียบ และหลักการที่เกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัย มีการจัดทำคู่มือให้ความรู้เกี่ยวกับวินัย แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ได้ดำเนินการทางวินัยภายใต้กรอบอำนาจและกฎหมาย มีการเสนอความเห็นเกี่ยวกับการดำเนินงานวินัยต่อผู้อำนวยการโรงเรียน และได้ประสานกับหน่วยงานต้นสังกัดเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัย ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การวางแผนดำเนินงานเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และได้ศึกษาวิเคราะห์ความจำเป็นในการพัฒนาตนเองของครู ด้วย ID Plan มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาครู และส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการพัฒนาตนเอง ทั้งจากหน่วยงานต้นสังกัด และตามความสนใจ ได้จัดทำทะเบียนคุมสำหรับการพัฒนาครู และสรุปผลการรายงานพัฒนาครู ด้านการเสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ได้วางแผนการดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดทำข้อมูลของบุคลากรทั้งหมดของโรงเรียน เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ได้ส่งเสริมและให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามระเบียบ วิธีปฏิบัติ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการกำหนดมาตรการในการส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนตามแบบแผนของทางราชการ และได้ปฏิบัติงานธุรการงานสารบรรณของกลุ่มบริหารบุคคลให้เป็นปัจจุบัน อีกทั้งติดตาม สรุป รายงานการดำเนินการบริหารงานบุคคลของโรงเรียนตามแผนปฏิบัติการประจำปี ด้านการประเมินผลปฏิบัติงาน เลื่อนขั้นเงินเดือน และวิทยาฐานะ มีการวางแผนการดำเนินงาน ประเมินผลการปฏิบัติงาน และเลื่อนขั้นเงินเดือน ได้แต่งตั้งคณะกรรมการในการจัดทำองค์ประกอบ ตัวชี้วัด หลักเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติงาน รวมทั้งรวบรวมเอกสาร ระเบียบ คำสั่ง หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับการขอมี ขอเลื่อนวิทยาฐานะ ได้รวบรวมข้อมูลของข้าราชการครูในโรงเรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินงานเกี่ยวกับวิทยาฐานะ และดำเนินการเกี่ยวกับการขอมี ขอเลื่อนวิทยาฐานะ ให้แก่ข้าราชการครูตามกำหนดระยะเวลาที่มี